เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง พื้นที่แปลงผักบ่อปลาที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ที่ของเกษตรกรที่ไหนนะครับ แต่เป็นพื้นที่หลังสำนักงานของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุโขทัยที่รับเอานโยบาย Smart Officer มาทำอย่างจริงจังและหวังผล เพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องเกษตรทุกรูปแบบครับ
บริเวณพื้นที่ Smart Officer ที่เจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินฝึกปฏิบัติตรงนั้นก่อนที่จะมาสอนเกษตรกรนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่ทั้งข้าวผักปลาทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นเรื่องผักก็จะเริ่มตั้งแต่การพัฒนาปรับปรุงดินโดยการใช้ปุ๋ยคอก หรือการปลูกผักโดยใช้สารหมักชีวภาพ ซึ่งตรงนั้นเราจะต้องทำน้ำหมักชีวภาพ คือเราทำแล้วใช้ในแปลงให้เกษตรกรได้เรียนรู้ เมื่อเกษตรกรมาติดต่อที่สำนักงานก็จะมีแปลงตัวอย่างให้เกษตรกรดูนะคะ แล้วส่วนการเลี้ยงปลาก็จะนำพืชผักที่เหลือส่วนที่เหลือนำมาเลี้ยงปลาได้ แล้วก็เราไม่ไม่ใช้อาหารที่สำเร็จรูปในการเลี้ยงปลานะคะ ตรงนี้ก็จะให้เกษตรกรได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของการเพาะเห็ด เราก็จะให้เจ้าหน้าที่ได้เรียนรู้ว่าการเลี้ยงไก่ไข่นั้น ต้องเลี้ยงในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะคุ้มทุน ถ้าเลี้ยงในปริมาณน้อยๆเนี่ยเรื่องของไก่ไข่ก็จะไม่คุ้มทุน ตรงนี้เราสามารถสอนเกษตรกรเชื่อมโยงมาทางพื้นที่ได้ค่ะ สำหรับสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุโขทัยที่ดูแลอยู่ในจังหวัดสุโขทัยเนี่ยทุกอำเภอของจังหวัดสุโขทัยจะมีเขตปฏิรูปที่ดินทั้งหมดทั้งเก้าอำเภอแล้วเราก็ได้จัดที่ดินให้กับเกษตรกรไปแล้วประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ครอบครัว เป็นเนื้อที่ทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่น กว่าไร่ ภารกิจต่อมาก็คือการจัดที่ดินให้กับเกษตรกร และการพัฒนาเกษตรกรให้กินดีอยู่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เรื่องเกษตรอินทรีย์ทางสปก.สุโขทัยเริ่มพัฒนาที่ ตำบลวังทองแดงเป็นหลักก่อน เนื่องจากเราได้เข้ามาส่งเสริมเรื่องของนิคมเศรษฐกิจพอเพียงที่ตำบลวังทองแดงตั้งแต่ปี ห้าสี่ เป็นต้นมา จากเดิมนั้นเกษตรกรเพาะปลูกใช้สารเคมีที่ปริมาณมาก พอเราเริ่มเข้ามาเรื่องของนิคมเศรษฐกิจพอเพียงเราสอนให้เกษตรกรเริ่มลดต้นทุนการผลิต ปัจจุบันเกษตรกรเริ่มปรับเปลี่ยนมากขึ้น โดยการทำในแนวทางเกษตรอินทรีย์ ก็จะมีเกษตรกรตัวอย่างสามราย สามารถถ่ายทอดสู่ชุมชนได้เลย และเป็นตัวอย่างที่ดี เนื่องจากเขา มีความตั้งใจ และทำเรื่องเกษตรอินทรีย์มา ห้า ปี ซึ่งเกษตรอินทรีย์เนี่ยคือทำแล้วมันสามารถลดต้นทุนได้ ผลผลิตอาจจะต่ำแต่กำไรเรื่องสุขภาพมากกว่า และเกษตรอินทรีย์ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรอินทรีย์แบบพื้นบ้าน ที่ทำไว้บริโภคเองแล้วเหลือเพื่อขายเกษตรอินทรีย์ที่นี่เกษตรกรเขาทราบว่าทำแล้วเนี่ยผลที่ได้กับเกษตรกรก็คือเรื่องของสุขภาพ แต่ผลที่ได้ต่อเนื่องมาอีกทีมันก็เป็นเรื่องของเรื่องของรายได้ แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
Smart Officer ก็คือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่พัฒนาด้านการเกษตรที่เปรียบเสมือนเพื่อนคู่คิดให้กับเกษตรกรในทุกๆด้าน ทั้งองค์ความรู้ เครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิต จนไปถึงตลาดที่จะขายผลผลิต เป็นเพื่อนคู่คิดผลักดันจนเกษตรเป็น Smart Farmer นั่นคือภารกิจของ Smart Officer ครับ สปก.จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม